ประทับใจสุขภาพของคุณด้วย Beleaf Fiber สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ Beleaf Fiber ในโปรโมชั่น4ฟรี1 Beleaf Fiber เครื่องดื่มกีวีผสมใยอาหาร ราคาพิเศษ 999 บาทเท่านั้น เกี่ยวกับสินค้าของเรา ผลิตภัณฑ์รูปแบบผงที่มาจากไทย อายุการเก็บรักษา 12 เดือน ปริมาณ 12 ต่อกล่อง ปราศจากน้ำตาลและรสชาติกีวีแอปเปิล ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ใหญ่ มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยการดีท็อกซ์ คุณลักษณะที่โดดเด่น เครื่องดื่มกีวีผสมใยอาหารชนิดผง 1 ซอง 15 กรัม พลังงานทั้งหมด 60 กิโลแคลอรี่ การรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ 1410266220016 แบรนด์ Beleaf Natural วิธีการใช้นะคะ รับประทานวันละ 1 ซองชงกับปริมาณน้ำ 120 มิลลิลิตร ชงให้ละลายก่อนรับประทานค่ะ การเก็บรักษา เก็บรักษาในสถานที่แห้งและเย็น หลีกเลี่ยงแสงแดด สั่งซื้อทันที และสนุกกับประโยชน์สุขภาพจาก Beleaf Fiber ทุกวัน สัมผัสความสดชื่น และสุขภาพดีกับ Beleaf Fiber ที่มีใยอาหารสูง เริ่มวันทุกวันด้วย Beleaf Fiber กินอร่อยสุขภาพดี กดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ